นี่ก็เป็น part ที่สี่ของ Castle Crashers แล้วนะครับ ก็เริ่มกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ถ้ำนะครับ เอาครับ นี่เราออกมาที่สวนดอกไม้ พระราชา เอาเฮ้ย พระราชาหายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงผึ้ง โอ้โห โอ้ย อืม อุ้ย โอ้โห อืม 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 โอ้โห แล้วตอนนี้แบบ <laughs> เรามีลูกน้องเลยครับ ดูดิ มีเครื่องยิงหินข้างหลังด้วยนะครับ ไปแล้ว โอ้โห สบายเลยมีพวก ผึ้งมาอีกแล้ว เราต้องช่วยลูกน้อง จัดการมัน อืม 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 นี่กระทืบ อืม ตายซะ อืม เก็บฝรั่ง เอ้า กูไต โอเค เริ่ม เริ่มใหม่นะครับ ไม่เป็นไร แป๊บเดียว พระราชา อ่า เมื่อกี้พระราชาบั๊กหายไป <laughs> โอเค ตอนนี้กลับมาละ อืม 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 มา เอาใหม่ เอาใหม่ อืม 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 ไปต่อสิ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮึบ อืม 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 เรียบร้อย ตายซะ เก็บตังค์ก่อน อ้าว พระราชา ทำไมเสียสละอย่างนี้ล่ะ <laughs> อุ๊ย อัศวินเกาะ อืม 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 หวด หวด อืม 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 ลากไปกิน อืม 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 โอ้ บอกสงสารกูเหอะทำงี้ ไปแล้ว อุ๊ย ลงมาเลยเหรอ เอ้า ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ส่งเราไปนะ เอ้ย ส่งฮอนคู่ไป เอื้อ โอ้โห หน้าแหก เอาละ เรามาบุกที่เมืองแห่งที่ไหนสักแห่งเนี่ย อุ้ย สงสัยเป็นศัตรูที่จับเจ้าหญิงไปนะครับ เราต้องออกรบแล้วครับ อืม อืม โอ้เยอะ เยอะ เยอะเหรอ อืม ฟาดครับ อุ้ย ไอ้นี่มัน ดาบสตาร์วอร์วะเนี่ย อืม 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 ตาย ไปแล้วครับ ลูกน้องเรามีอยู่ห้าคน จะรอดสักกี่คน อุ้ย อืม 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 เอาสิ เอาสิ เดี๋ยวเร็ว ช่วยกันจัดการหน่อย อุ้ย ระเบิด นี่ช็อต อืมอืมหวดหวด เราควรอัพ defense ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหลุมขนาดนี้ โอ้โห หัวหลุด เอาละครับ เก็บฝรั่ง โอ้โห เท่มาก กดไงวะ โอ้โห อุ้ย ตัวใหญ่ อืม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 กระทืบ โอ้โอ้อยาอยาอืมอืมอืม อืมอืมเอาซี่เอาซี่โอ้ย ไม่อึดจังวะ เออ ได้แอปเปิลเขียวครับ ขึ้นข้างบน อ๋อไม่มีทางขึ้น อ๋อ นี่ทุบกระจก อุ้ย นั่นเจ้าหญิงเหรอ โหกำลังจะกำลังจะถูกเอาไปแต่ง เอ้ยกำลังถูกจับไปแต่งงานแล้ว อ้าวเก็บไม่ได้วะ โถ่เอ้ย หลอกเรา อืม อ้าวแล้วทหารเราลงมา ตายห่านหมดเลย โอ้โห เหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้ ไม่เป็นไร ลุยเดี่ยวได้ ไปแอบทำไมหลังเสา หืม อืมอืมอืมจะลูดเสาเหรอ อ่า แค่ดาบก็ขี้โกงนะ ใช้ดาบ Star Wars เนี่ยฮะ อย่างนี้ อ่าอ่า เสียเลือดอยากเก็บอาหารว่ะ <laughs> แต่เก็บของบนโต๊ะไม่ได้ นี่ มาสิ เฟียงระเบิด อืม เฟียงตัวมันเองเนี่ยแหละ โอ้ย อืม บังอาจ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> ได้ถ้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่ง ติดอะไรอยู่ตรงนี้ อ๋อ ทำลายโต๊ะได้ เออ ดีเว้ย เพิ่งรู้ เก็บให้หมดเลย งกครับ ตอนนี้งก ฮ่า เออ ไป อุ๊ย ตกใจ อืม ตกใจ เอ้ย นี่ นี่ ไป ไป เฮ้ย ชั่ว อืม เฮ้ย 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 เหวี่ยง กระทืบ อืม อืม ตายในมุมมืด ไปละ อุ๊ย มานี่มาสู้ในที่โล่ง อืม ใช้เวทไม่เคยโดนเลย หวด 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 ฟาด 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 อืม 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 หัวหลุด เองก็ตายได้แล้ว เก็บแอปเปิลก่อน เฮ้ย จะแต่งงานแล้วเหรอ เรามาช่วยแล้ว โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้นี่บ้า ไม่ห้าม เจ้าหญิงเป็นของข้า ทำอะไรวะ โอ้โห ปืนใหญ่ โอ้โห โอ้โห ออกมานี่ โอ้ย ช็อต เข้าไปไม่ได้ โอ้ย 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 นี่แน่ โอ้ย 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 อืม เอาสิ จะตายอีกแล้ว มันโหดจังวะ อ้า โอเค นี่ก็เป็นรอบที่เจ็ดแล้วนะครับ <laughs> ตัวนี้มันโคตรขี้โกงเลย โอ้โห มาสิ ต้องตั้งใจเล่นนะครับ อืม อืม โอ้ย อย่างรัวเลย มาสิ มาสิ ไม่โดนหรอก โอเค อ่า โอ้ย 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 นาย ไอ้ ไอ้ขี้โกง อืม อืม อุ้ย เอ อืม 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 อุ้ย โอ้ย ระเบิด อื้อหือ ตานี้แหละต้องชนะให้ได้ โอ้โห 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 ยิงแบบโคตรโหดครับ โอ้โห โอ้ย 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 โห ออกมาสิวะ อืม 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 เฮ้ย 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 ตาย เออ โอ้ย เย้ โห เจ็ดรอบกว่าจะชนะนะครับ เฮ้ย อะไรอะ <laughs> เฮ้ย เจ้านาย <laughs> โอ้ย นั่งขี้อยู่เมื่อกี้ อ้าว เอา โถ โอเค ตอนนี้ศัตรูหนีไปแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ โอ้โห ยิงปืนใหญ่ตัวเราออกมา เอาละ ขึ้นมาบนรถม้าศัตรูนะครับ ต้องช่วยเจ้าหญิงให้ได้ นี่ ลงไป ลงไป โอ้ย อืม ไม่ให้ใครขึ้นมาหรอก ไป ไม่ต้องขึ้นมา โอ้ย โอ้ย อึดเหรอ มาอีกแล้ว ลงไป เอ้ย กระทืบ ลงไปสิวะ ไปให้หมด เออ เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> เอ็งอะพอแล้วแล้ว เฮ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย เราก็ตกได้นะครับ ต้องระวัง ว้า โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้ส ไอ้ ไอ้ยักษ์ โอ้ย ไป อย่ามายุ่ง เฮ้ย อะไรวะ แล้วเราจะตีมันไง นี่ยิงลูกตา ยิง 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 อย่ามายุ่งสิ ยิง เฮ้ย เอาละครับ อือกลับมาแล้ว อือ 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 โอ้ย เอ้ย อย่าสิวะ ไอ้ โอ้โห ไอ้ควายเอ้ย ไป อือ มึงดูมันสิ โอ้โห ไอ้ห่า ยุ่งจังเลย อืม มันจะตายแล้ว อย่ามายุ่ง จะตายแล้วเว้ย เอ้ย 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 ไป มันจะตายแล้ว เอ้ย เรียบร้อย โอ้โห เข้าถ้ำแล้ว เอ้า โธ่ ไม่เป็นไร ตามเอง หืม มีเลือดให้เก็บนะครับ ฮ่า พอเข้ามาในถ้ำปุ๊บค่อนข้างจะเงียบเลยครับ เอาอีกแล้ว อืม อ่า มาสิ โอ้ โอ้ย อี อืม นี่เนี่ยเหวี่ยงทิ้ง ขโมยเงินเหรอ อืม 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 ไอ้สลาม ไอ้ นี่เนี่ยช็อต ตายสักทีสิวะ เออ โอเค โอ้ย เหนื่อย นั่น มันจอดรถไว้ที่นี่นะครับ อะไรไงต่อ เอารถพังเหรอ โห มาข้างหลัง มาข้างหน้าด้วย เยี่ยม ไอ้พวกนี้มันโจรใช่ไหม โอ้ย เฮ้ย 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 เอาตังมา อืม แล้วพวกนั้นมันไปไหนแล้ววะ อืม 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 ฟาด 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 ตอนนี้ใช้ดาบนะครับ กระทืบ ดาบค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียว นี่ ทุ่มกับพื้น เหวี่ยงขึ้นข้างบน อืม เอาสิ เหลือแกตัวเดียวแล้วนะ นี่เรียบร้อย ไม่ตายอีกตัดหัวเลย ขอเลือดหน่อยสิ จะตายอีกแล้ว อ่า ขอเลือดหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณมาก ได้มาครึ่งหนึ่งนะครับ อืม โอ้ย ต้องเล่นดีๆนะครับ โอ้ยระเบิด โอ้ย โอ้ย ไอ้พวกนี้ โอ้ย โอ้ย เยอะเหลือเกิน โอ้ย อืม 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 โอ้ย หมดแรงเลย เจอไอ้พวกบ้านี่ ไปต่อแล้วครับ อุ้ย เป็นทางเข้าที่น่าพิศวงมากครับ โห พื้นลาวาครับ อุ้ย กำแพงลาวา ไป เฮ้ย ว่าแล้ว ต้องระวังนะครับ แน่ ไม่โง่หรอกจ้า ไปต่อแล้วครับ <laughs> มีหญ้าขึ้นด้วยแถวนี้ นี่ นี่ ทำลายกำแพง ให้ข้าเข้าไป ไปต่อ โอ้ยนี่ เฝ้ายามเหรอ อ่านหนังสือพิมพ์ฮะ ข้างบนนี้มีอะไรไม่มี อืม มีโล่ให้กันด้วยนะ เดี๋ยวนี้ เย้ level up level สิบสี่แล้วครับตอนนี้ ด่านเมื่อกี้คือแบบโหดมากเลยครับ คืออย่าง อย่างที่บอกนะครับว่าต้องเก็บเลเวลไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันแบบว่าจะผ่านด่านยากนะครับ และอย่างคือเล่นคนเดียวด้วย ถ้าเล่นหลายๆคนนี่คือแบบมันมากเลยครับ นี่แน่ นี่ เหวี่ยงเลย กระทืบ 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 กระทืบรัวๆ กระทืบ โอ๊ย อืม ฟาด ฟัน ฟัน เหวี่ยง ช็อต นี่แนว ตอนนี้ฟาด ฟาดอย่างโหดเลยครับ หัวหลุด ตายครับ นี่ในเนื้อ เก็บได้เลือดเยอะครับ อะไรฮะ นี่แน่ ทุบ โอ้โห โอ้โห อย่าลุม อย่าลุม อย่าลุมเยอะ ไอ้ขี้โกง โอ้ย นี่แน่ ทืบ กระทืบ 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 ตายครับ มันคืออะไร หืม เฮ้ย ดาบเลเซอร์เว้ย บวกเอจิเหรอ เลเวลห้า เออ นี่แหละ ไปแล้วครับ ตอนนี้เราได้ดาบเลเซอร์แล้ว ฮ่า ใช้ของอย่างเดียวกันแล้วนะเว้ย อืม โอ้ย เอาสิ ฟันเร็วขึ้นใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะบวก โอ้ย ไอ้พวกนี้แม่ง น่ารำคาญ เวียง เวียง นี่แน่ ทำไมเวีย ทำไมโยนไม่ไปวะ เรายังไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ค้างคาว อันนี้อะไรเนี่ย เอาท่อมอไซค์มาไว้ข้างหลังทำไมวะ ไอ้ค้างคาว แบทแมน นี่ นี่เนี่ย โหดเหรอ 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 จะกระทืบให้จมดิน ให้จมดิน ตายซะ อึดนะเนี่ย เฮ้ย อัน อันเดิมเว้ย อ้าว โอ้โห กวนตีนไว้ แล้วอย่างงี้จะเห็นไหมเนี่ยว่าไหนดีกว่า โอเค โอ้ยังเสียใจไม่หาย นั่น โมโหแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่ โอ้ เฮ้ย เอื้อ และแล้วก็ต้องมาที่ร้าน เพื่อซื้อยานะครับ <laughs> อ่า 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 เงินเยอะไม่เป็นไร เอา ห้าขวดเต็มแล้ว นี่ครับ อืม แล้วก็ไปลุยกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงบอสเลยครับ โอเค ถึงบอสแล้วครับ อืม มาหน่อยสิ เออ มา ไม่กลัวหรอก อืม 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 มาสิ มีเลือดแล้วเว้ย แลกเลยแล้วเว้ย อืม กันดิวะ โอ้ย โอ้ย มันจะเก่งเป็นไหนวะ มา มา เฮ้ย อะไรอะ ตาย เฮ้ย ลื่น ตกลาวา เอา เรียบร้อย ตายเอง <laughs> เอา มีการชมแล้วก่อนตายเลยนะว่า เจ๋ง อุ้ย มันทับเราเลยนี่หว่า เอาละครับ นี่ รวยอีกแล้ว โอ้โห เก็บให้หมดเลยครับ เก็บให้หมด อืม อืม เพียบเลย หมดยังวะ มาช่วยแล้ว นี่แน่ เอาอีกแล้ว <laughs> เจ้าหญิงของเรานี่ โอ้โห ก็จบแล้วนะครับ แหม ค่อนข้างยากมากเลยครับ อ้าว New Arena Unlock ครับ โอเคครับ ก็ ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Killing it.
เอาละเนาะ สามเลย สบายนะครับ อุ้ย ตอนนี้พี่เห็นนะเราเป็นแปดแล้ว